มณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม จัดกำลังพลจิตอาสาจากกองร้อยมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม และกองพันทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ด กรมทหารปืนใหญ่ที่ สี่ พร้อมยานพาหนะ สนับสนุนการขนย้ายเตียงเก้าอี้อุปกรณ์ทางการแพทย์ จากโรงพยาบาลสนามศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบ พระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งปิดดำเนินการไปเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาครับหลังดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หายกลับบ้านได้ทั้งหมดแล้ว และจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ลดลงอย่างต่อเนื่อง จึงได้ดำเนินการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรค ทำความสะอาดอุปกรณ์ทั้งหมดครับ ให้มีความสะอาดและก็ความปลอดภัยครับ
ค่ะ โดยกำลังพลเนี่ยได้ช่วยขนย้ายลำเลียงนำไปส่งคืนให้กับโรงพยาบาลนครพิงค์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เพื่อใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยต่อไปค่ะสำหรับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยแบ่งเป็นสองระยะนะคะ คือในห้วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาจนถึงต้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ปิดโรงพยาบาลสนามลงในครั้งแรกนะคะ จากนั้นก็มีการระบาดซ้ำช่วงต้นเดือนกรกฎาคมค่ะ จึงได้เปิดโรงพยาบาลสนามขึ้นอีกครั้งนะคะ และต่อมาได้ปรับเปลี่ยนมาใช้มาใช้เพื่อรองรับผู้ป่วยสีเหลืองและสีแดงที่มีอาการค่อนข้างหนักนะคะ รวมมีรวมแล้วมีผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัน จำนวนรวม เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เตียงค่ะ
เห็นภาพอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ
โอ้โห
ก็แสดงให้เห็นว่าผู้ป่วยเนี่ยลดจำนวนลงอย่างต่อเนื่องครับทำให้มีการปิดโรงพยาบาลสนามไปได้
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากให้ ผู้ป่วยเนี่ยลดลงแบบนี้ตลอดไปนะฮะ
ค่ะ
ช่วงของเทศกาลปีใหม่เนี่ยต้องจับตาและก็เฝ้าระวังกันครับ จะไปไหนมาไหนเนี่ยป้องกันตนเองแบบครอบจักรวาลด้วยนะครับ เราไม่อยากเห็นภาพกลับมาเปิดโรงพยาบาลสนามกันอีกครั้งนะฮะ
ค่ะ